สวัสดีครับ อยู่ผมอีกแล้วหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมอ่าวันนี้พามาดูออกใหม่ป้ายแดงเฉียดล้านสองวันนี้เหลือ เจ็ดแสนประหยัดลงไป ห้าแสนกว่าบาทนะครับลูกค้ามีแบงค์สิบเอามาเพิ่มส่วนลดได้อีก หนึ่งแสนอ่ามาดูกันเลยดีกว่านะครับ อยู่ด้านหน้าผมเป็น Honda เอช อาร์ วี อ่าตัวท็อปสุดเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอ่าเริ่มกันที่ กระจังหน้าก่อนเลยคมคมโครเมียมแบบนี้นะครับผมนะ ตัดด้วยสีดำรังผึ้งนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี มันเป็น multi แอล อี ดี นะ ถ้าตัวท็อปของ Honda เนี่ย ทุกรุ่นต้องเป็น multi แอล อี ดี นะจ๊ะ แบบนี้อ่าสวยงามนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ระบบไฟ Daytime Running Light นะครับผมคมคมเฉียบๆแบบนี้เนาะ ตัดหมอก แอล อี ดี ครับผม นี่วืบลิ้นสีดำนะครับ เป็นไง สวยนะ สวยลงตัวเลยแหละสำหรับ เอช อาร์ วี โฉมนี้นะครับผม มากันต่อครับ ล้อแม็กนะครับผม จะเป็นสี two-tone นะครับผม ล้อแม็กอัลลอยแบบนี้ โอเคไหม นี่ นี่เลย คันนี้บอกตรงๆนะครับผม ได้มาสวยมากนะครับผม สภาพยางนี่ปีล่าสุดเลย อ่า กระจกสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ติดกระจกนะครับผมแบบ แอล อี ดี นี่เป็นไง สุดเลยนะ เหมือนเดิมครับผม ตัวท็อปๆก็ต้อง Keyless Engine ครับผม นี่เปิดได้เลย ขอแค่กุญแจอยู่ในมือของเราหรืออยู่ในตัวของเรานั่นเองนะครับผม สภาพให้ดูรอบคันก่อนแล้วกันนะ โดยรวมเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดนะครับ นี่นะ เบาะหนัง นี่ ทุกอย่างมีมาให้ครบหมดแล้ว เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนดีกว่าไป ฟืบให้ดูรอบคันนะ สีขาวมุก อืม ขาวมุกนะครับผม ที่เปิดประตูชุบโครเมียมแต่งมาให้หมดแล้วนะครับผมไม่เป็นรอย โอเคไหม ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผม ไฟท้าย แอล อี ดี ท็อปจริงต้องรหัส อาร์ เอส แบบนี้นะครับผม เซ็นเซอร์ด้านหลัง อ่า มีครบนะ กล้องมองหลัง นี่ มาครบหมดเลยนะ สวยจดเลยแหละ โอ้โห สุดเลยนะคันนี้ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม นะ นี่นะ แล้วก็กล้องมองรอบคัน พูดง่ายๆเลยตีไฟเลี้ยวเนี่ยไม่ต้องกลัวชนนะ เดี๋ยวนี้รถมีกล้องซ้ายขวาเลยทีนี้เอาเข้าไป นี่มีกล้องด้วยนะ เวลาตีไฟเลี้ยวเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ย ไฟเลี้ยวนะ ก็จะเห็นกล้องแสดงให้ออกมานะครับผมอ่าเพื่อการขับขี่อย่างระมัดระวังและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่าไปกันต่อช้าๆนะ อ่าเรื่อยๆนะฟืบนี่ Honda เนี่ย ถ้าในบรรดาห้าประตู ถ้าห้าประตูนะครับผมผมบอกได้เลยว่า อันดับหนึ่งนะ เรื่องการพับเบาะเรื่องเรื่องที่เก็บสัมภาระเนี่ย วิศวกรออกแบบมาได้ดีมากๆ มาก ๆ เลยนะจ๊ะอ่าคันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันอะไรอยู่ครบไหมเนาะนี่อ่าอะไรอยู่ครบนะนี่แม่ลงแม่แรงนะครับผม นี่ อะไรครบเลย พับเบาะได้ราบเลย นี่นะ ถ้า Honda ด้วยกันเนี่ย ผมบอกเลยว่าสุดแล้ว กว้างสุดแล้วในบรรดา ห้า ประตูด้วยกันนะจ๊ะ ไป เดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อดีกว่านะครับผมว่า ออปชั่นมีอะไรบ้าง โอเคไหม นี่วืบโอ้โห สวยงามนะ คันนี้ ได้มาสวยจริงๆ ไป เริ่มเลย ปึ๊บ เปิดมาครับผม อันดับแรกครับผม ฟืบ เบาะไฟฟ้าปรับได้ แปด ทิศทาง คันนี้เจ้าของมีพรมกระดุมติดมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ สภาพใหม่กริบเนียบจบ อ่า ด้านในนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อ อ่า สตาร์ทรถ push start ครับลูกค้า สะดวกสบายครับ ปัง สวยเลยคันนี้ อ่า ป่ะ มีเพลงเปิดอีกนะครับผม อ่า เดี๋ยวไปทีละคันนะ เดี๋ยวดับเพลงก่อนแล้วกัน อ่า เบาเสียง เบาเสียง นี่นะ แอร์ดิจิตอลนะครับผม นี่ แอร์ดิจิตอลนะครับ นี่ คันนี้บอกกันเลยว่าได้เลขไมล์มาน้อยมากพอสมควรนะครับผม อยู่ที่ หกหมื่น เท่านั้นสำหรับรถ เอส ยู วี นะครับผม หกหมื่น เนี่ยถือว่าน้อยจริงๆ เพราะว่ารถ เอส ยู วี เนี่ยเป็นรถเดินทางนะครับผม เลขไมล์ที่ผมเจอก็จะหลักแสนขึ้นไปเลยนะครับผม นี่ แต่คันนี้ได้มาน้อยจริงๆนะ อ่า หน้าจอแสดงผล นะครับ อะไรนู่นนี่นั่นนะครับผม อ่ะ ต่อมาครับผม พวงมาลัย multifunction สองฝั่งครับผม นะ มี cruise control นะครับผม แล้วก็ ปรับเปลี่ยน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม บลูทูธ บลูทูธนะครับผม multifunction อ่ะ เอาง่ายๆเลย นี่ ครบเลย ด้านหลังจะมีบวกลบเล็กๆ เห็นไหม บวกลบเล็กๆ นะครับผม อ่า เกียร์ Paddle Shift ครับ มีมาให้ตัวท็อปของ Honda ย่อมมีมาให้อยู่แล้วนะจ๊ะ สวยเลยนะครับ อ่า นี่นะ ออกแบบมาได้ดีมากเลย นี่ ที่วางแขน ที่วางแก้วน้ำนะครับผม นี่ รูดมาได้อีก ไม่ต้องแย่งกันเลยนะจ๊ะ นี่ แอร์ดิจิตอลครับผม อ่า touch screen นะครับ อ่า จะเบาจะเพิ่มจะลด อ่า ก็แล้วแต่เนาะ ว่าว่ากันไปเร่งน้ำยาแอร์หน่อย อ่า หน้าจอขนาด หก นิ้วครับ เชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับผม นี่ สภาพอย่างสวยอ่ะ อือฮึนี่ เบาะหนังตึงๆ ไม่ขาดไม่ย่น เพราะว่า เลขไมล์แค่ หกหมื่น ใช้น้อยมากๆเลยนะครับผม ไฟอ่านหนังสือ ฟึบ นี่ จิ๋วแต่แจ๋วนะนี่ นะครับ ไม่ต้องใหญ่มากหรอกเนี่ย เล็กๆ ดวงแค่นี้แหละ สว่างแน่นอนนะครับผม นี่เป็นไง สวยงามระบบไฟโอเคดีเยี่ยมนะครับผมเกียร์นะครับผมโหมดในการขับขี่นะครับผมโหมดในการขับขี่ก็จะมีอ่า Eco นะครับผมแล้วก็ ปกติเนาะอ่า สำหรับเกียร์นะครับผมก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที แถวตรงนะครับแล้วก็เป็นเบรกไฟฟ้านะครับผมเวลาจอดก็งัดขึ้นเลยนะครับไม่ใช่รถรุ่นเก่าแล้ว แล้วก็อ่าเบรกมืออ่าเบรกอัตโนมัติครับผมนี่ระบบเบรกอัตโนมัติมี เชื่อมต่อแต่ว่า จุดมีนิดนึงเล็กน้อยครับผมเห็นไหมไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวเปิดไฟก่อนนิดนึงนะครับผม เห็นที่ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ไหมครับผมจะอยู่ด้านล่างไปนิดนึง กระจกปรับไฟฟ้านะครับผมที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติอ่ามีหมดเลยกล้องติดหน้ารถลูกค้าคนเดิมทำมาให้ไว้แล้วนะครับผมอ่า นะ ทุกอย่างมีครบจบตามภาษาตัวท็อปครับลูกค้าอ่าสนใจไหม สวยเลยนะคันนี้สภาพเนียบๆกริบๆขอแค่ไม่ติดเครดิตพอออกได้ทุกกรณีเลยจ้ะ อ่าเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยดีกว่าผู้โดยสารด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะ คันนี้ก่อนต้องบอกก่อนเลยว่าอ่าอัตราการสิ้นเปลืองครับผมสิบสองถึงสิบหกโลลิตรนะครับผมขับเก่งๆหน่อยเนาะอ่า เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าห้องโดยสารด้านหลัง สวยแค่ไหนนะครับไปะ นี่นะอ่าเซลล์เราคึกคืนนะ สุดยอดเลยนะปึ๊บ อ่าด้านหลังดีกว่า โอ้โหสุด อ่า เมื่อกี้เอาเบาะลงเอาขึ้น เอาอันนี้ก่อนโอเคนะ โอเคอ่าด้านหลังนะเหยียดขาได้สุดอ่ะผมบอกเลย นะครับผม คนสูงร้อยแปดทรงแปดสิบเนี่ยมาเถอะ ได้หมดนะครับผมที่วางแก้วน้ำอยู่ด้านล่าง นะเป็นไง นี่ ลืมบอกไป เพื่อความ ให้มันโปร่งใสนะครับผมเปิดซันรูฟได้ด้วยอ่า นี่นะซันรูฟเต็มบานเลยนะครับผมโอ้โห สุดนะนี่ นี่เลย สุดเลยซันรูฟก็คือแบบว่าอ่ะเปิดซันรูฟก็คืออ่าช่วยอะไรอ่ะ ช่วยทำให้รถแบบว่าดู ดูโปร่งขึ้นดูไม่อึดอัดอ่าเป็นพลังบวก นะเป็นพลังบวกของชีวิตเลยนะอ่าขับขี่นะครับผมโอ้โหเราต้องการพลังบวกนะเปิดซันรูฟขับรถเนี่ยคือฟินสุดๆนะครับผมเนาะหรือเปิดไปทั้งกระจกเลยก็ได้อะถ้าแบบว่า ได้ feel หน่อยไป เปิดมันทั้งกระจกไปเลย เปิดไปเลยนะแต่ว่าต้องดูก่อนละไม่ใช่เปิดตอนฝนตกแดดออกเงี้ยครับผมไม่ได้นะครับผม อ่า ปิดก่อนปิดก่อนแล้วกันเดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืมปิดนะครับผมทำรีวิวเสร็จเดี๋ยวลืมปิด อ่าสวยงามไหมคันนี้สุดยอดเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องหน่อยดีกว่าป่ะ แป๊บอืมใกล้เสร็จแล้ว สวยงามตามท้องเรื่อง นี่นะ สตาร์ทแล้วหน้าตาประมาณไหน โอ้โห เนียบกริบคมนะครับผม และได้มาสวยจริงๆคันนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ปึ๊บเดี๋ยวเปิดยากมากเลยเอ้ย นี่นะ น็อตให้ดูไปทีละจุดไปทีละตัว น็อตอาร์ค mark สีตำแหน่งเดิมไม่มีรอยขันนะครับผมปกติเนี่ยถ้ารถมีรอยขันเนี่ยไม่ว่าจะเคลมเบาเคลมหนักนะครับผมแต่ถ้ามีรอยถอดเนี่ยถอดก็คือถอดนะไม่ฟังเหตุผลอะไรนะครับผมถ้ามีถอดอ่ะต่อให้เอาโดนนู่นนี่โดนนี่มา ถอดก็คือถอดอ่ะก็คือไม่เดิมแล้วอย่างน้อยผมเดิมทุกจุดโอเคไหม นี่นะเครื่องเนี่ยวางเหรียญบาทลงไปยังได้เลยเนี่ย วางเหรียญบาทลงไปเนี่ยนะครับผม นะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ กล้องไปแล้วนะครับผม วางเครื่องเนี่ยเงียบกิ๊บเลยนะครับผมเครื่องเงียบมากนะครับผม บอกได้เลยว่าสุดจริงๆนะครับคันนี้ น็อตอาร์ค mark สีตำแหน่งเดิมโอเคไหมครับผมหมดหนี้ครับลูกค้าครับผมสิบบาทออกรถอ่าไม่ต้องดาวเป็นแสนแล้วนะ โอเคไหมสิบบาทออกรถหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับผมปีนี้ทั้งปีไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันใดๆทั้งสิ้นโอเคไหมโอเค วันนี้เหมือนเดิมครับผมใครที่สนใจนะครับผมคนแชร์เอาไป หมื่น คนซื้อมีแบงค์สิบเอาส่วนลดไป หนึ่งแสนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ แอดมาที่บ้านเขียวหรือ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก ห้า ครับผมสำหรับ เอช อาร์ วี คันนี้ตัวท็อปสุดตัว อาร์ เอส นะครับวันนี้ผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ